ในปัจจุบันครับภาวะโลกร้อนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยคุกคามเงียบที่ค่อยๆ คลืบคลานเข้ามานะครับแล้วมันก็มีอยู่หลายวิธีครับที่จะช่วยชะลอการเกิดภาวะโลกร้อน หนึ่งในนั้นก็คือการกักเก็บคาร์บอนในบริเวณชายฝั่งครับซึ่งก็สามารถกักเก็บได้ในหลายพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลนหรือในตะกอนดิน รวมไปถึงในหญ้าทะเลครับและที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือการกักเก็บคาร์บอนในหญ้าทะเล หรือที่เราเรียกกันว่า BlueCarbon และหญ้าทะเลเนี่ยในปัจจุบันนะครับเสื่อมโทรมลงเป็นอย่างมากครับจากที่เคยเขียวขจี ตอนนี้แทบจะเหลือน้อยลงเต็มทีครับกฟผ.จึงจับมือร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับเปิดศูนย์การเรียนรู้หญ้าทะเลบ้านเกาะปูจังหวัดกระบี่ครับเพื่อที่จะฟื้นฟูหญ้าทะเลแล้วก็รวมถึงสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนฮะและการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญมากๆครับแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนการใช้ทรัพยากรอย่างสมดุลและยั่งยืน พร้อมกับร่วมมือกับชุมชนในการที่จะลดผลกระทบจากภาวะโลกร้อน และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนชายฝั่งให้ดีขึ้น จากหญ้าเล็กๆ ที่เราเห็นในทะเลตามชายทะเลต่างๆนะครับ ตอนนี้เราอาจจะมองมันเปลี่ยนไป เพราะมันไม่ใช่แค่หญ้าธรรมดา มันคือหญ้าที่เต็มไปด้วยชีวิตครับ ชีวิตของชุมชนและโลกใบนี้ครับผม และใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมครับ สามารถเข้าไปดูที่ Facebook ศูนย์การเรียนรู้หญ้าทะเลบ้านเกาะปูจังหวัดกระบี่ครับ ตามนี้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า